สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ครูสงจะพาเพื่อนๆมาปลูกผักกระถางนะคะ โดยการเปลี่ยนกระถางจากผักบุ้งมาเป็นผักคะน้านะคะ นี่ค่ะ ปลูกผักกระถางกินกันเองค่ะเพื่อนๆ ไปทำกันเลยค่ะ วันนี้ครูสงจะพาเพื่อนๆปลูกผักกระถางนะคะ ผักที่เราปลูกไปแล้วครั้งหนึ่งมันโทรมมันเก่ามันไม่สวยไม่งามแล้วนะคะเราก็จะมาทำการปลูกใหม่ค่ะ ผักคะน้านะคะครูสงก็แยกมาจากกระถางนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ กระถางนี้มันแน่นกันแล้วก็ตัดไปกินแล้วหลายรอบนะคะนี่ค่ะ ตัดไปกินทั้งเก่าทั้งใหม่นะคะ ตัดไปเมื่อวานก็มีสดๆก็มี แต่วันนี้ครูสงจะพา แยกผักในกระถางให้ได้กินจนอิ่มเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปปลูกกันเลย ก่อนอื่นนะคะ เราต้องเอาผักเก่าของเราเนี่ยทิ้งไปให้หมดเลยนะคะ เนี่ยถอนออกเลยค่ะ ถอนออกเลย นี่นะคะ ถอนออกให้หมดเลยค่ะ อ่า ถอนออกไปให้หมดเลย แล้วเราก็จะปลูกผักชนิดใหม่พันธุ์ใหม่นะเข้าไป นี่นะคะ เสร็จแล้วดินในกระถางของเรายังดีๆอยู่นะคะ ถ้าเราจะใส่ปุ๋ยเพิ่มก็สามารถ พรวนดินก่อน แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกเพิ่ม แล้วก็แต้ม ต้นกล้าของผักได้เลยนะคะ คือปุ๋ยคอกนะคะเพื่อนๆ นี่ใส่ไว้ในถุงเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะได้มาหนึ่งบุ้งกีค่ะ เมื่อเราได้ปุ๋ยคอกมาหนึ่งบุ้งกีเล็กนะคะ หรือ ถ้วยตักเล็กนะคะหนึ่งถ้วยนี้นะคะ เรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปพรวนดินในกระถางกันนะคะ ไปกันค่ะ นี่ค่ะ ดินที่เราเป็นดินเก่าที่เราปลูกผักเอาไว้แล้ว เราก็จะพรวนดินก่อนนะคะ ใช้มีดแหลม นี่ มีดแหลม หรือว่าใช้ไม้ที่เราทำขึ้นมาเองก็ได้ค่ะ แต่ครูสงใช้มีดแหลมมันนะอันนี้นะคะ พรวนดินเข้าไป พรวนไปเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะนำปุ๋ยคอกนะคะ มาผสม นะคะ เพื่อให้เขามีความชุ่มชื้น แล้วก็มีธาตุอาหารให้พืชเราได้ดูดซึมค่ะ เราก็ผสมเข้าไปเลย ต่อหนึ่งกระถางเราก็จะใช้เพียงหนึ่งกำมือนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ลงไป ส่วนกระถางนี้ค่ะ กระถางนี้ค่อนข้างใหญ่เราก็จะใส่สักสองกำมือนะคะ นี่เลย หนึ่ง สองค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็ผสมกันเลยค่ะ นี่นะคะ ทำทุกกระถางเลยค่ะเพื่อนๆ กระถางนี้ก็ทำนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะได้ปลูกกัน เมื่อเราปรุงดินใหม่แล้วในกระถางเก่า เมื่อเราปรุงดินใหม่แล้วเรียบร้อยนะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะได้กระถางดินกระถางใหม่เพื่อพร้อมปลูกผักแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปปลูกกันเลย เลือกเอาต้นที่แข็งแรงค่ะ ต้นไหนต้นใหญ่หน่อยก็เอาลงไปลึกๆค่ะ ถ้ามันยังสูงแบบนี้นะคะ ก็เอาดินผสมเข้าไปอีก ต้นไหนต้นเล็กก็เสริมเข้าไป จากสามต้นก็ให้มันได้สี่ต้นเลยนะคะ เสร็จแล้วปุ๋ยคอกที่เหลือค่ะ โรยลงไปเลย อ่า ผสมดินเข้าไปหน่อยนึง นะคะ ปุ๋ยคอกที่เหลือโรยลงไปให้หมดเลยค่ะ อ่า กระถางนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวกระถางต่อไป นี่เลยค่ะ กระถางนี้ใหญ่หน่อยก็จะได้หลายต้นหน่อย ปลูกให้เต็มกระถางเลยนะคะ กระถางนี้ ค่อนข้างใหญ่ ค่อนข้างใหญ่นิดนึง อันนี้ยังเหลือใส่ลงไปเลย อ่าต้นกล้าเรายังมีค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ผักกระถางของครูสงเรียบร้อยแล้วได้หนึ่งกระถาง สองกระถางนะคะ สามกระถาง สี่ห้ากระถาง อ่าเดี๋ยวเราลดผักกันนะคะ ปลูกผักคะน้ากินเองนะคะ ผักกระถางค่ะแล้วก็ยังปลูกผักอย่างอื่นด้วยนะคะนั่นก็คือผักทั่วไปเลยค่ะแล้วก็มีขึ้นช่ายด้วยนะคะโอ้โหนี่ใบเขียวใบงามเลยค่ะขึ้นช่ายเอาไว้ใส่ต้มยำเวลาทำต้มยำก็มาเด็ดจากกระถางสดๆเลยนะคะพริกด้วยค่ะ พริกนะคะ พืชผักสวนครัวปลูกไว้เอ่ออย่างละกระถางสองกระถางเอาไว้เก็บกินเอง กินสดๆปลอดสารพิษนะคะเพื่อนๆเวลาจำเป็นก็เก็บในบ้านได้เลยไม่ต้องไปตลาดนะคะนี่นะคะ ปลูกผักในกระถางกินเองเก็บสดๆกินสดๆปลอดสารพิษนะคะเพื่อนๆ ขอบวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมค่ะเดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปนะคะวันนี้สวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ